หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ โอเคนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะในส่วนของการเปิดตู้คริสต์มาส collabo เกียร์ collabo นะครับผมนะได้อะไรยังไงบ้างผมนะ มาอัปเดตกันสู่ให้ฟังหน่อยละกันนะส่วนในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเราสู่กันฟังในส่วนของ ID หลักก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเป็น ID ถัดไปก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาอัปเดตส่งท้าย ปีเก่านะครับผมเนาะมาปี 2024 นะครับผมเป็น ID หลักก่อนเลยแล้วกันนะฮะมาดูดิว่า เปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้วนะครับผมนะ ID หลักนะครับผมผมก็ได้จัดตรงจัดเกียร์อะไรใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้นะ แล้วก็ส่วน collabo คุณกินนะครับผมกินธรรมะนี่แหละก็ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะหลังจาก4 โมงเช้าวันนี้นะครับผมเนาะแล้วก็จะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนั่นเองนะครับผมปิดซ่อมบำรุงฐานทัพจนถึง6 โมงเย็นนะ นะครับผมในส่วนของอัปเดตรอบนี้นะครับผมปิดซ่อมบำรุงฐานทัพ เฉพาะกิจนะครับผมนี่นะก็ตามที่ ประกาศตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยนะฮะ ว่ามันปิดเวลาไหนวันไหนนะฮะ นี่นะครับผมซ่อมบำรุงฐานทัพเฉพาะกิจนะครับผมวันที่27 ธันวา ตามนี้นะผมวันที่27 4 โมงเย็น4 โมงเช้านะครับผมจนถึง6 โมงเย็นนะครับผมซึ่งไออัปเดตอันนี้มันแน่นอนเนาะ <laughs> ก็น่าจะ มีการเลื่อนเปิดแน่ๆนะผมว่าคือน่าจะเลื่อนแน่นอนนะ <laughs> คงไม่พ้น3 ทุ่มเหมือนเดิมใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ครับผมก็หวังว่าจะเปิดตามตรงเวลาก็แล้วกันนะดีไม่ดีอาจจะตรงก็ได้เนาะ ก็ต้องรอลุ้นดูก็แล้วกันนะครับผมนะ พอเปิดเซิร์ฟมานะครับผมดีไม่ดีตู้กาชาธาตุยอดนิยมเนี่ยอาจจะมาด้วยก็ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าไอ้ตู้เนี่ยจะมาเป็นตู้ บอสมืดแน่นอนไหมหรือว่าจะพลิกล็อกเป็นตัวอื่น <laughs> แต่ผมคิดว่าคงเป็นตัวนี้แหละไม่พ้นตัวนี้แน่นอนนะฮะผมก็รอเปิดอยู่เหมือนกันนะครับผมบอสมืดนะตัวโกงตัว meta ชั้นดีเลยนะครับผมตัวโหดมากๆนะครับผม ในส่วนของปีนี้ นะครับผมนะธาตุมืดเนาะส่วนตัวทางธาตุแสงเนี่ยก็น่าจะเป็นสตีไอดอลไม่ก็ตัวบอส ไม่ก็ตัวมูลนักปั่นนะฮะต้องรอดูแล้วกันว่าเป็นตัวไหนกันแน่นะดีไม่ดีอาจจะรออีก 2-3 วันก็อาจจะ มาก็ได้นะผมอาจจะไม่ได้มาทันทีก็ได้ตัวนี้นะครับผมนะ ในส่วนของแพ็คต่างๆที่ผมเติมนะก็เป็นตามนี้เลยนะผมแพ็คคุณกินซานต้าเนี่ยผมเติมอยู่นะจัดอยู่ นะครับผม เป็นตัวP100นะก็อยากได้พอดีแล้วก็ในส่วนของแพ็คอันนี้ก็เติมเหมือนกันนะการเรนเจอร์พิเศษนะครับผม ก็ยังเหลือเวลาอีกนิดนึงอยู่นะผมเพื่อนๆมีงบเล็กน้อยก็จัดได้นะสำหรับแพ็กเกจการเรนเจอร์ผมคือมันราคาจับต้องได้ผมแล้วก็ได้ ruby ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมนะ ส่วนตัวของคุณกินนะครับผมนะก็ นี่นะครับผมนี่ผมปั้นแม็กเป็นร่าง hyper เรียบร้อยแล้วนะ แม็กร่าง hyper max เรียบร้อยส่วน ultra นี่ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่ออยากจะทำเป็นP100อีกตัวหนึ่งนะครับผมดีไม่ดีในอนาคตผมอาจจะ เก็บในส่วนของกบ ultra นะผมกบ hyper เอ้ยกบนี่แหละนะผมกบดำ100ตัวมายัดใส่ก็ได้ <laughs> นะฮะต้องเกลือหนักๆจริงๆนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยผมธาตุไฟอย่างเยอะนะทีมพีร้อยของผมนี่ ซากุระมิกุทั้ง3ร่างนะครับผม max หมดเลยนะยกเว้น9ดาวนะครับผม ส่วนเกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะกุนกินสายพลังธาตุไฟนะฮะ ส่วนจุดยืนก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนพลัง ค่าอะไรพลังอะไรต่างๆเนี่ยก็ โอ้โหโดน nerf เดินโดน หนักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ใช้งานไม่ค่อยได้เลยแต่ก็พอมีใช้งานได้บ้างเป็นบางส่วนนะครับผมนี่ครับผมตามนี้เลยผมก็อุตส่าห์ใส่หลบร้อยต้านร้อย โอเคก็เกือบถึง100แหละนะครับผมหลบ skill เนาะ <laughs> นะครับผม คนเล่นในการโจมตีปกติคนเล่นการเคลื่อนที่เร็วมากอ่ะ ส่วน skill หนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมนะสร้าง barrier หรือ buff อมตะแล้วก็เพิ่มต้าน skill แล้วก็ buff วิ่งนะครับผมแต่ว่าลดเป็นเหลือ120นะครับผม ส่วน skill ที่2ก็เป็น skill damage นะครับผมนะจากเดิมมันแรงๆนะอันนี้ก็ปรับมาลดลงให้มันเบาลงเนาะนะครับผมแล้วก็จากเดิมมันเป็น stun อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นผลักกระเด็นนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> ส่วนความสามารถ hyper ก็ทีแรกเป็นในส่วนของเพิ่มแร่แต่ว่าอันนี้เอามาเป็นโอ้โห สร้างร่างโคลนแต่ก็ไม่เป็นไรส่วนความสามารถ9ดาวก็เครื่องสุดท้ายอันนี้ใช้งานได้ดีสุดนะฮะก็เอาไว้ใช้กับตัวบุงตัวบิน combo กันอะไรประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับผมเล่นได้นะส่วน9ดาวก็ตามนี้เลยครับผมก็ทำได้นะแต่ว่าเดี๋ยวคงจะยังไงดี จะทำไหมเดี๋ยวคิดดูอีกทีแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมว่าตัวดีผมเพียงพร้อมอยู่แล้วนะครับผม ID หลักนะฮะ <laughs> ค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู เกียร์เลยแล้วกันนะว่าผม จัดใส่ในส่วนตัวไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะผมเปิดในส่วนของกาชาโคลโบเกียร์โคลโบครับผมคุณกินทามะนี่แหละนะครับผม แล้วก็เกียร์คริสต์มาสนี่แหละเกียร์อาวุธไม่ได้เลยนะผมเกียร์ในส่วนเกียร์ป้องกันนี่ได้มาชิ้นนี้เลยนะครับผม ก็โอเคนะที่ดีนะ โอเคเลยดีเลยครับผมดีนะที่เปิดได้นะ ID หลักนะครับผม ชิ้นหนึ่งนะฮะในส่วนเกียร์คริสต์มาสก็เป็น ถุงเท้านี่แหละนะครับผมแล้วก็เกียร์กบนะฮะส่วนที่สำคัญนะที่เปิดได้ดีๆมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่องนี้เลยนะครับผมนะตกแต่งนะฮะ <laughs> เปิดได้แหวนคริสต์มาสนะฮะ นะครับผมถือว่าเป็น ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมเป็นเกียร์ที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยนะที่ผมเปิดได้แล้วก็อันนี้เลยนะผมการันตีนะ <laughs> เกียร์มืดนะครับผมผมก็ใส่มาเป็นอันนี้ไปก่อนนะโคนี่นะครับผม ก็เอาไว้ใส่เป็นบัญญัติธาตุอะไรประมาณนี้ให้มัน stun ได้ค่อนข้างที่จะเถื่อนขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็ดีใจนะที่ มีการันตีให้อยู่อ่ะ <laughs> และคริสต์มาสก็ได้อยู่บ้างนะครับผมดีนะที่ผมเปิดได้ไม่เหมือน ID ไหน ID นึงที่ผมเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับผมพูดแล้วมันเศร้าใจเหลือเกินนะครับผมนะ โอเคนะฮะแล้วก็อันนี้นะผม เกียร์คุณกินนะ ไม่มีตัวคุณกินแต่ว่ามีเกียร์คุณกินซ้ำเนี่ยต้อง3ชิ้นเลยนะผมนี่ผมก็ใส่เป็นตัวลงล้อแล้วก็ใส่ให้ไมกี้นะไมกี้ก็ ถามว่ามันเอ้าทำไมถึงเอามาใส่มันไม่ใช่เกียร์ธาตุไฟก็ไม่ใช่ธาตุไฟก็จริงแต่ว่ามันสามารถใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะเพราะว่าค่าเนื้อของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผมเนาะ อันนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยเนาะ แต่ละตัวของผมที่ เอามาใส่นะครับผม นี่นะไมกี้นะครับผม ค่ามันดีอยู่แล้วมีลดลงลดแร่ต้าน skill หลบ skill นะผมแล้วก็มีความสามารถ skill บวกก็เหมาะกับการที่จะใส่ให้ไมกี้เลยนะครับผมมันใส่ได้พอดีเลยนะ ส่วนอันนี้ผมก็ใส่โยกย้ายมาเป็นโจมตีโดนแน่นอนใส่ให้รีวายทันทีแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะครับผมน่าจะแรงน่าจะดีขึ้นแหละนะครับผมอันนี้ก็ไม่มี โจมตีโดนแน่นอนแล้วครับผมไอ้ไว้นะ <laughs> ก็ ถ้าได้บอสมืดมาเดี๋ยวจะเอาออกอยู่แล้วนะครับผมนะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะใส่เป็น บอสมืดนะครับผมก็ต้องรอเปิดให้ได้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ส่วนเจสสิก้าแสงก็ตามนี้เลย นะนี่ มานาพยาโกนะผมเกียร์แล้วก็ตัวที่ผม พัฒนาได้มาถึงขนาดนี้นะผมในส่วนของปีนี้นะฮะปี 2024 นะฮะ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันจะเปิดได้อะไรไงอะไรยังไงตัวไหนมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นดูไปพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆช่วยติดตามหน่อยละกันเนาะในส่วนของแต่ละ ID ของผมนะฮะ ส่วนตู้กาชาหรือตัวกาชาเพชร ruby นะครับผมนี่ผมตามนี้เลยนะฮะผมเพียบพร้อมมากนะฮะ <laughs> ก็หวังว่าจะได้ละกันนะครับผมบอสมืดผมจะลุยหมดเลยนะผมทั้ง100ตัวกาชานะครับผม ส่วนตู้พวกนี้ก็จะหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับ เกียร์คอนโบนะนี่ครับผมอีก2ชั่วโมงนะเวลาที่ผมอัดคลิปนะฮะส่วนเกียร์คริสต์มาสก็เหลือเวลาอีก4วัน นะครับผมที่มันจะหมดไปนะครับผมหมดเดือนมันก็หมดเดือนนี้มาปุ๊บก็คือหมดเลยนะฮะ นะครับผม ส่วนกบต่างๆอะไรผมพร้อมไหมก็ตามนี้เลยนะครับผมสภาพตามสภาพนี้เลย กบ hyper โอ้โหคือเหลือๆฮะเหลือๆ51ตัว51ตัวพูดผิด เหลือๆเลยนะครับผมส่วน9ดาวนะครับผม ผมปั้น max ได้กี่ max เดี๋ยวดูดิ ID หลักนะครับผมนะ1 2ดูอย่างนี้ดีกว่า ดูที่1 2 3 4 1 2 3 4ปั้น max ได้2ตัวเลยนะครับผมนะ ถ้าผมได้ในส่วนของบอสมืดมานะครับผมผมก็จะเปิดผมก็จะปั้นทันทีเลยนะครับผม max 9ดาว max เลยนะฮะแล้วก็ เผื่อแบบว่าผมเปิดได้บอสเอ้ยไม่ใช่ไออะไรนะบาล็อกช่วงโคตรแสงมานั่นแหละผมอาจจะเปิดได้ก็ได้แล้วผมก็จะปั้น9ดาวเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆส่วนดาวตกนะผมก็รอทุบพร้อมกันเดือนหน้าก็แล้วกันนะครับผมเหลือเวลา9วันเนาะก็เก็บไปเรื่อยๆผมภารกิจเก็บค้อนไปนะผมเพื่อไปทุบดาวตกกันนะครับผม อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณน่าจะเกิน30กว่าเม็ดได้อยู่ละมั้งนะครับผมก็หวังว่าจะได้ก้อนดาวตกสีลุ้งเยอะๆก็แล้วกันนะคือ สองรอบที่แล้วผมได้2ลุงเนี่ยน่าจะได้ 2-3 ID มั้งก็หวังว่าจะได้ ประมาณนี้ก็ได้หรือไม่ก็มากกว่านี้ก็คงจะดีนะครับผมนะในส่วนดาวตกก้อนสีรุ้งนะครับผมนะถ้ามีแค่หนึ่งก็รู้สึก ถ้ามี1ก้อนก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะ ที่ก็อุตส่าห์ตั้งใจเก็บอยู่เหมือนกันเก็บให้มันได้เยอะๆมากๆนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรแหละนะครับผมบางคนมีเยอะก็จริงแต่สุดท้ายก็ไม่มีเลยหรือไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าดีหน่อยนะรอบนี้คือ มันให้มาในส่วนของการันตีเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของดาวตก ก้อนสีรุ้ง1ก้อนนะครับผมก็คือรางวัลที่4นั่นแหละนะฮะส่วนอีเวนต์ puzzle ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วเนาะเก็บเรียบร้อยทุก ID แล้ว นะครับผมนะ <laughs> ก็ดีนะผมได้ตัวกระชงกระชา5ใบสุดท้ายมาเพิ่มเติมนะครับผมนะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งได้ก็ได้นะครับผมส่วน Ranger Token ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเดือนหน้าจะมีไหมก็น่าจะไม่มีมั้ง นะครับผมเพราะว่าไม่เห็นวี่แววอะไรมาเลยนะครับผมว่าจะขายอะไรอะไรยังไงต่อนะก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับผมในส่วนของ Ranger Token หรือ Ranger NFT นั่นเองนะครับผมเนาะส่วนบอส collabo raid collabo ก็ตามนี่เลยผมเล่นได้แค่นี้จริงๆลูกกิวก็ไม่ค่อยตีผมก็ตีได้สูงสุดแค่นี้แหละนะครับผมเหนื่อยมาก <laughs> ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนั่นแหละเนาะนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Ranger collabo รอบนี้ดีกว่านะว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างนะผมไอดีหลักนะฮะ มีคุณกินไหมหรืออะไรยังไงผมเปิดถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยได้บ้างหรือเปล่ามาอัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ โอเคไหนดูดิตืดๆอุ้ยหายากแฮะเดี๋ยวไปดูตรงนี้เอาดีกว่ามันจะได้หาง่ายๆ นะครับผมจำได้ว่าผมปั้นในส่วนของตัวฮิจิคาตะอยู่นะ จำได้ผมปั้นเป็น hyper max อยู่ นี่นะนี่ผมได้สูงสุดก็ตามนี้เลยนะผมเดือนนี้ collabo นี้นะครับผมคุณจินซานต้าแล้วก็ตัวของ ฮิจิคาตะนะครับผมสองตัวนี้เลยนะฮะแต่ว่าคุณกินเนี่ยก็เติมเอานะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับที่ผมอย่างนั้นก็ได้คุณกินนี่แหละซันต้าก็โอเคแล้วนะครับผมเปิดไม่ได้คุณกินตัวหลักก็ช่างมันไม่เป็นไรโอเคหากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กล่าวสวัสดีครับ